Click News ที วี เทปนี้ไปกันที่โรงพยาบาล S Spine and Joint โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อแห่งแรก แห่งเดียวในประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้วิสัยทัศน์ Bring Back Quality Time ของผู้บริหารที่ต้องการคืนช่วงเวลาแห่งความสุขให้กับชีวิตคนไข้ ทำให้นวัตกรรมการรักษาของโรงพยาบาลแห่งนี้ มุ่งเน้นการรักษาที่ต้นเหตุ เพื่อให้หายอย่างยั่งยืน จนสามารถสร้างชื่อเสียง และได้รับความไว้วางใจจากผู้ป่วย ทั้งในประเทศและต่างประเทศมากกว่า หนึ่งแสน รายที่เข้ามาใช้บริการรักษาค่ะ
วัตถุประสงค์ ไม่มีอะไรยากเลยครับ มันคือความฝันของผม งั้นเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยผมคิดว่าเรามีความฝันว่าอยากทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราเรียนมา ผมก็เลยมาเปิดโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ในสิ่งที่ผมเรียนมาก็คือผมเรียนมาด้าน รักษาความฟื้นฟูความพิการ เรื่องกระดูกสันหลังครับ เรื่องการที่กระดูกและข้อทำให้ร่างคนที่มีสุขภาพดีในช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมมีความมุ่งหวังที่จะสร้างขึ้นมาครับ แต่อย่างบอกครับโรงพยาบาลทั่วไปกับโรงพยาบาลเฉพาะทางต่างกันอย่างไร คนจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ที่จริงคือโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยมันมีหลายแผนกครับ resource ที่ออกมาเนี่ยมันก็จะถูกกระจายไปหลายแผนก มันก็เราเป็นคนที่เป็นหมอเฉพาะทางเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นที่สุดของโรงพยาบาลจริง ๆ ซึ่งที่จริงอะที่สุดของโรงพยาบาลเขาเรียก excellence center นะครับก็คือโรงพยาบาลเฉพาะทางนี่แหละการที่มีโรงพยาบาลเฉพาะทางอย่างที่ผมกล่าวไว้ว่ามันก็เหมือนวงดนตรี ว่าที่จริงเราต้องมีนักร้องนำที่ดีก็คือคุณหมอนะครับ อันต่อมาก็คือเราต้องมีเครื่องดนตรีที่ดีก็คือเครื่องมือแพทย์ที่ตรงจุดกับจุดที่เราต้องการรักษา มันไม่ได้ต้องไปเฉลี่ยกับโรคอื่นๆ เช่นสูสันเป็นเด็ก เราก็เอาโรคนั้นเฉพาะเพื่อวินิจฉัยเฉพาะเลย เพราะที่จริงเรามี economy of scale อยู่แล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือบุคลากรก็ต้องมีความชำนาญครับสามอย่างเนี้เป็นองค์ประกอบที่ทำให้ดนตรี วงดนตรีนั้นมีชื่อเสียง วงดนตรีนั้นมีเพลงที่เพราะนักร้องนำร้องเพราะเครื่องดนตรีดี นักดนตรีเก่ง มันก็จะเป็นให้เป็นวงดนตรีที่ excellent ได้ นี่คือจุดมุ่งหวังในการสร้างโรงพยาบาลเฉพาะทาง แล้วพอเริ่มทำโรงพยาบาลเฉพาะทางโรงหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็พบว่าโรงพยาบาลเฉพาะทางเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยผู้คนได้ประโยชน์เยอะ ได้ความรู้ที่เขาเรียกว่าได้การวินิจฉัยที่ในโรคที่ลึกในได้การรักษาที่ราคาย่อมเยาลง เพราะเราไม่ต้องไปเฉลี่ยกับแผนกอื่น แล้วมันทำให้สังคมโดยรวมดีขึ้น มันก็เลยรู้สึกว่าเออการทำโรงพยาบาลเฉพาะทางเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่จริงเรื่องรายได้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดฮะถ้าเราทำงานที่เรารักมันเหมือนเราเราไม่เหนื่อยในการทำงานนะเพราะเราไปทำในสิ่งที่เรารักทุกวัน มันไม่เหมือนกับเราถูกจ้างมาเพื่อทำที่จริงการรักษากระดูกและข้อเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน อย่างแรกก็คือว่าเรามุ่งหาเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก minimally invasive technique ก็คือว่าทำยังไงก็ได้จากแผลใหญ่เป็นแผลเล็ก จากแผลใหญ่เป็นแผลเล็กจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งก็คือพอแผลเล็กคุณก็เจ็บน้อยใช่ไหมครับพอแผลเล็กคุณโอกาสติดเชื้อคุณก็น้อยลง โอกาสติดเชื้อน้อยลงเพราะแผลมันเล็กนะครับงั้นโอกาสที่เสียเลือดก็น้อยลง โอกาสที่ปอแผล ช้ำก็น้อยลงนะครับ มันก็ส่งผลให้คุณฟื้นตัวเร็ว ข้อแทรกซ้อนน้อย ค่าใช้จ่ายก็ต่ำ ซึ่งอันนี้เป็นโชคดีที่เทคโนโลยีมันเกิดขึ้น แต่ที่จริงในเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมานี้นะครับ มันก็ไม่สามารถสำเร็จได้ถ้าไม่มีคนพัฒนา คนพัฒนาก็คือคนที่มีองค์ความรู้ทางด้านนี้ครับ ที่จะพัฒนามันขึ้นมา งานเปิดตัวในครั้งนี้ที่จริงเป็นงานที่อยากให้คนที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จนี้ครับ อย่างที่ผมพูดในเวที บอกว่าทุกท่านทุกที่มางานนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วันนี้มีความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องลงทุนอย่างเดียว มีทั้งกำลังใจ มีทั้ง connection มีทั้งผู้ให้ที่พบกันและเป็นผู้ให้ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรให้คำปรึกษาหลายๆอย่างร้อยเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีทั้งคนไข้ที่มารักษา ถ้าโรงพยาบาลดีแต่ไม่มีคนไข้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วคนไข้รักษาและประทับใจนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำให้เกิดขึ้นในอีเวนต์วันนี้ แต่ที่จริงจุดประสงค์หลักในการทำโรงพยาบาลเฉพาะทางก็คือว่าเราอยากทำในสิ่งที่เรารักอยากจะทำครับ สิ่งที่อยากจะทำก็โชคดีที่มีกระแสตอบรับจากผู้ป่วย และโชคดีที่มันทำให้สังคมดีขึ้นด้วย อย่างที่บอกครับ การมาโรงพยาบาลเฉพาะทางมีความแตกต่าง ทั้งในเชิงลึก เพราะว่าการรักษาผู้ป่วย ถ้ามองในภาพตื้น มันก็จะแค่บอกว่ามีอาการอะไร อย่างเช่นปวดก็เอายาแก้ปวดไปกิน ไม่ได้หาถึงสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ งั้นถ้าเราอยากหายขาดอย่างถาวร เช่น ถ้าคุณอยากหายปวด คุณต้องเอาสิ่งที่มันทำให้ปวดคุณถอนออก มันถึงจะหายได้ โรงพยาบาลเฉพาะทางจะตอบโจทย์ให้ท่านได้ครับ เพราะเรามองในเชิงลึกครับ มันไม่ได้เรื่องเงินอย่างเดียว ไม่ได้อุปกรณ์อย่างเดียว มันทั้งความชำนาญของคนและทีมงานครับ ของแพทย์และทีมงาน